ศาลอาญายกฟ้องม็อบพันธมิตรชุดสองชุมนุมสนามบินดอนเมือง สุวรรณภูมิ ศาลยกฟ้องพันธมิตรชุดสองปิดสนามบินปีห้าหนึ่งปานเทพลั่นเป็นคำพิพากษาที่งดงามหลังถูกตราหน้าเป็นผู้ก่อการร้ายมานานกว่า สิบเจ็ด ปี วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเวลา สิบนาฬิกาห้องพิจารณาคดี เจ็ดร้อยสี่ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีม็อบพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบุกสนามบินดอนเมืองหมายเลขดำอะหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด ห้าหกที่พนักงานอัยการคดีอาญาเก้าเป็นโจทก์ฟ้องนายสุริยันทองหนูเอียดนายชัยวัฒน์สินสุวงศ์นางสาวสโรชาพรอุดมศักดิ์นายการุณสายงามนายวีระสมความคิดคิดพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขนางสาวสิริลักษณ์ผ่องโชคหรือจอยอดีตนักแสดงชื่อดังรวมกับพวกรวม หกสิบเจ็ด คนเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันชุมนุมปลุกปั่นยุยงก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง กรณีเมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พวกจำเลยที่ หนึ่งถึงสิบสี่ ได้ร่วมกันชักชวนให้ประชาชนมาร่วมชุมนุมใหญ่โดยกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆและปิดล้อมอาคาร วี ไอ พี ท่าอากาศยานดอนเมืองซึ่งอยู่ในความครอบครองของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและอยู่ในความดูแลของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทและนำจานรับสัญญาณโทรทัศน์ของจำเลยไปติดตั้งใกล้เครื่องรับสัญญาณเรดาร์ของบริษัทวิทยุการบินปิดกั้นสะพานกลับรถตรวจค้นตัวเจ้าหน้าที่บริษัทการบินไทยร่วมกันขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายบุคคลและทรัพย์สินทำลายทรัพย์สินของบริษัทของท่าอากาศยานไทยเสียหาย หกแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ บาทเพื่อกดดันให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีขณะนั้นลาออกจากตำแหน่ง ซึ่งจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าพวกจำเลยเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมมาจากหลายอาชีพทั้งศิลปินนักร้องดาราสื่อมวลชนอดีตเอกอัครราชทูตมาชุมนุมเพื่อคัดค้านการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นนน้องเขยของนายทักษิณชินวัตรมีการทุจริตเชิงนโยบายและศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิพากษาจำคุกนายทักษิณชินวัตรหลายคดีโดยเป็นการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธไม่เป็นความผิดฐานร่วมกันก่อการร้ายฐานชุมนุมก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และพระราชกำหนดฉุกเฉินไม่ผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังและข่มขืนใจผู้อื่นจึงมีคำพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งหมดทุกข้อหา จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีภายหลังการเข้าฟังคำพิพากษากรณีชุมนุมปิดล้อมสนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์อดีตโฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยให้สัมภาษณ์ว่าในวันนี้ศาลอาญาพิจารณาประเด็นสำคัญ ห้า ประเด็นความยาวห้าสิบเอ็ด หน้ามีข้อเท็จจริงยุติ สิบ หน้าโดยสรุปแล้ว หนึ่ง ข้อหาการฟ้องซ้ำศาลเห็นว่าด้วยพฤติการบุคคลข้อหาคดีที่เคยมีการฟ้องร้องก่อนหน้านี้และจำเลยหนึ่งรายร้องเป็นการฟ้องซ้ำการลงโทษจะซ้ำซ้อนหรือไม่ศาลพิพากษาเห็นว่าพฤติการข้อหา บุคคลที่เกี่ยวข้องระยะเวลาและสถานที่เป็นคนละสถานที่ศาลจึงมีคำพิพากษาว่าไม่ได้เป็นการฟ้องซ้ำและศาลมีสิทธิ์ที่จะพิจารณา ส่วนพฤติการของรัฐบาลเป็นพฤติการที่เป็นสาเหตุของการชุมนุมโดยศาลวิเคราะห์ตั้งแค่การก่อตั้งของกลุ่มพันธมิตรเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและเหตุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คือความพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อล้มล้างความผิดคดียุบพรรคพลังประชาชนซึ่งทุจริตการเลือกตั้งมีความพยายามแก้ไขมาตราในกฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การยกเลิกอำนาจการตรวจสอบของคส.ในคดีทุจริตคอร์รัปชันโดยศาลเห็นว่าทั้งสองประเด็นนี้เป็นประเด็นของการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรรวมถึงการต่อต้านนำปราสาทเขาพระวิหารไปขึ้นเป็นมรดกโลกให้กับประเทศกัมพูชาแอร์ ต่อเพียงฝ่ายเดียวโดยไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภานอกจากนั้นศาลยังได้พิจารณาถึงพฤติการทั้งหมดว่าการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรนั้นเป็นการชุมนุมภายใต้กรอบที่มีมีเหตุผลตามรัฐธรรมนูญเนื่องด้วยตลอดระยะเวลาการชุมนุมจำเลยทั้งหกสิบเจ็ดรายไม่ได้มีข้อพิสูจน์ใดๆว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่สงบหรือมีอาวุธอยู่ในครอบครองศาลจึงเห็นว่าไม่เข้าข่ายการก่อการร้ายการก่อกบฏหรือก่อความวุ่นวาย ส่วนเรื่องท่าอากาศยานศาลได้มีการพิจารณาวิเคราะห์จากหลักฐานทั้งหมดด้วยพยานฝ่ายโจทก์เองพบว่าไม่สามารถยืนยันว่าจำเลยทั้งหกสิบเจ็ดคนทำความผิดอย่างไรที่ก่อให้เกิดการขัดขวางท่าอากาศยานได้จริงในทางปฏิบัติแม้แต่ดาวเทียมซึ่งเป็นทีวีการถ่ายทอดสดก็ไม่สามารถกระทบต่อสัญญาณการบินได้และพื้นที่การชุมนุมไม่ได้กระทบต่อการบิน ดังนั้นด้วยพยานฝ่ายโจทก์ประกอบกับการที่พันธมิตรยุติการชุมนุมแล้วไม่เกิดความเสียหายสามารถดำเนินการบินและให้บริการได้ทันทีสะท้อนให้เห็นว่าไม่มีความเสียหายศาลเห็นว่าไม่มีความผิดในการขัดขวาง ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบินและพื้นที่ชุมนุมไม่กระทบหรือความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้น ส่วนการประทะซึ่งอาจมีเกิดขึ้นระหว่างการชุมนุมเช่นพยายามเข้าพื้นที่บางส่วนของผู้ชุมนุมการขัดขวางของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายล้วนแล้วแต่ไม่ใช่เป็นการสั่งการะของจำเลยหกสิบเจ็ดคนแต่อาจการกระทบกระทั่งเป็นวิธีของการเกิดขึ้นเป็นปัจเจกบุคคลซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการสั่งการการยั่วยุให้กระทำการรุนแรงศาลพิจารณาจำเลยทั้งหกสิบเจ็ดคนล้วนมีเจตนาอย่างชัดเจนว่าให้การชุมนุมเป็นไปอย่างสงบปราศจากอาวุธและยับยั้งไม่ให้เกิดความรุนแรงศาลจึงพิพากษาว่าการกระทำของภาครัฐในเวลานั้นทั้งการทุจริตการเลือก ตั้งการทุจริตคอร์รัปชันทั้งนายทักษิณชินวัตรและพวกเป็นเรื่องจริงและมีคำพิพากษาจำนวนมากรวมถึงศาลพิจารณาการกลับมาของนายทักษิณที่หลบหนีไปสิบห้าปีและการกลับมาขอพระราชทานอภัยโทษด้วยข้อความว่าสำนึกผิดยอมรับการกระทำความผิดแสดงให้เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรต่อมีมูลเหตุของการเจตนารมณ์เป็นเรื่องจริง ดังนั้นการชุมนุมจึงไม่ใช่เป็นไปด้วยประโยชน์ส่วนตัวแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และประเด็นสุดท้ายหลังศาลพิจารณาว่าเป็นการชุมนุมด้วยความสงบและปราศจากอาวุธศาลยังได้พิจารณาพิจารณาเรื่องการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ศาลพิจารณาว่ารัฐธรรมนูญรับรองสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการออกพรรกไก่ฉุกเฉินที่กระทำการลงไปเพื่อขัดขวางงดเว้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนจะต้องเป็นไปด้วยความชอบธรรมโดยเฉพาะการชุมนุมของพันธมิตรแม้กระทบต่อการบินบ้างแต่ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นศาลจึงเห็นว่าการกระทำความผิดพรบกไก่ฉุกเฉินจึงไม่เข้าข่ายเพราะว่าได้รับการยืนยันว่าในเวลาต่อมามีการหลบหนีคำพิพากษาของนายทักษิณและการยอมรับความผิดแม้จำเลยจะกระทบต่อประชาชนผู้ใช้สนามบินอยู่บ้างแต่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติจึงไม่เป็นความผิดฐานศาลจึงมีคำพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งหมดหกสิบเจ็ด คน คำพิพากษาเป็นคดีประวัติศาสตร์ซึ่งตนสรุปเพียงใจความสำคัญบางส่วนเท่านั้นแต่ความงดงามและความครบถ้วนของเนื้อหาไม่สามารถจะตัดทอนได้จากคำพิพากษาชุดนี้จนอาจจะบอกว่าเป็นการเยียวยาความรู้สึกของพวกเราในฐานะผู้ที่ถูกกระทำมาสิบเจ็ดปีว่าพวกเราเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วยโทษที่รุนแรงโทษถึงขั้นประหารชีวิตต่อหรือการก่อการร้ายทั้งที่คนเหล่านี้เป็นแค่พิธีกรเป็นประชาชนเป็นศิลปินแต่คนที่อ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคไม่เคยออกมาเรียกร้องหรือเห็นใจของการชุมนุมของพวกเราแต่คำพิพากษานี้ให้ความเป็นธรรมกับพวกเราที่ต่อ หูและเคารพขบวนการกระบวนการยุติธรรมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนทำให้จำเลยจำนวนมากที่มาฟังคำพิพากษาน้ำตาซึมและน้ำตาไหลออกมาเพราะพวกเขาเหล่านั้นได้รับความเป็นธรรมจากการพิสูจน์ตัวเองมายาวนานสิบเจ็ด ปี เมื่อถามว่าถูกลิดรอนสิทธิ์มานานกว่าสิบปีหากอัยการไม่ยื่นอุทธรณ์จะมีการฟ้องกลับหรือไม่นายปานเทพกล่าวว่าตั้งแต่การประทับรับฟ้องจำเลยทั้งหมดใช้สิทธิ์ในการชุมนุมเท่านั้นแม้ไม่ใช่แกนนำแต่ถูกกวาดดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและพวกเขาเหล่านั้นสูญเสียอิสรภาพถูกตราหน้ามาตลอดสิบเจ็ดปีว่าเป็นผู้ก่อการร้ายผู้ยึดสนามบินผู้ก่อความไม่มั่นคงทำลายประเทศชาติเมื่ออ่านคำพิพากษาและพิสูจน์ความจริงเราได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการสู้คดีและในคดีนี้แม้แต่ตนเองที่ไม่ใช่นักกฎหมายแต่ซักคัดค้านด้วยตนเอง ในสิ่งที่กระทบต่อตนเพื่อพิสูจน์ความจริง ดังนั้นพวกเราไม่ใช่อภิสิทธิชนเราต่อสู้ในทุกประเด็นที่เราสู้ได้ซึ่งศาลพิพากษาในคดีนี้นอกจากการตราหน้าแล้วเราสูญเสียการเดินทางไปต่างประเทศต้องเสียเงินหลายแสนบาทเพื่อที่จะเดินนอออกไปทั้งถูกบันทึกตลอดว่าพวกเราเป็นอาชญากรทั้งที่พวกเราเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติและประชาชนคำนึงถึงการต่อต้านการทุจริตการเลือกตั้งและการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งถือว่าเป็นคำพิพากษาที่งดงามที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา